เจนุกไม่ได้แล้วนะเจนุก ตอนนี้เจนุกไม่ได้แล้วนะคะเจนุกตอนนี้ไม่ได้แล้วนะถ้าเจนุกเป็นอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเจ๊หรอกมันเป็นเพจมันไม่ได้แจ้งเตือนหาใครนะคะ เจ๊เห็นแล้วค่ะเอามาเตรียมปากกากระดาษพร้อมยัง เตรียมปากกากระดาษพร้อมยังคะอ่ะ อย่างที่บอกนะ ใครสะดวกเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเจ๊เปิดกลุ่มฟรีให้ห้องฟรีแนวทางฟรีใครที่ยังไม่เคยเข้ากลุ่มเจนุกเลยไม่มีเงินบูชาของไม่มีเงินเข้ากลุ่มฟรีไม่มีเงินเข้ากลุ่มก็ลิงก์ด้านล่างนะคะเจ๊เปิดกลุ่มฟรีให้ นะคะใครอยากเข้าก็เข้านะฟรีไม่เสียตังค์นะคะถ้าแอดไปแล้วเสียตังค์ไปแต่บาทหนึ่งทั้งบาทเลยอ้าวไหนใครเตรียมปากกากระดาษพร้อมแล้วคะ พิมพ์พร้อมมาค่ะเตรียมปากกากระดาษจดนะอ่ะ ให้สิทธิพิเศษนะคะคนที่ดูไลฟ์สดเจนุกนะคะเพราะว่า อ่ะแล้วเจจะพูดครั้งเดียวนะคะไม่พูดต่อ นะคะเพราะว่านี่คือไลฟ์สดบอกสดๆพูดสดๆนะคะ แต่ว่าในกลุ่ม VIP เจ๊จะลงเต็มใบเลย ในกลุ่ม VIP เจ๊จะลงเต็มใบเลยค่ะวันนี้ ปากกากระดาษพร้อมจดหรือยังเลข3ตัวงวดนี้ ปากกากระดาษพร้อมจดหรือยังเลข3ตัวงวดนี้ค่ะ ลิงก์ด้านล่างกดเข้ากลุ่มฟรีแล้วกดเพิ่มเพื่อน ใครที่ยังไม่เคยเข้ากลุ่ม VIP ไม่กลุ่มฟรีเจนุกนะใครที่อยากได้ดาวโจรเจ๊อะเวลาเจ๊ลงดาวโจรปุ๊บแล้วมาบอกใต้คอมเมนต์ว่าไม่เห็นดาวโจรเลยค่ะไม่เห็นดาวโจรเลยค่ะไม่ก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไงเวลาให้กดเข้าไม่เข้า ก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเวลาให้เข้ากลุ่มฟรีไม่เข้าไม่เห็นพอฉันกรี๊ดดาวโจร ไม่เห็นแนวทางเลยค่ะไม่เห็นเลยค่ะเนี่ยพอให้เข้าไม่กดเข้าแล้วก็มาบอกเจว่า พอเจไม่ลงแนวทางให้ที่หน้าเพจค่ะทุกคนรู้ดีคนที่ติดตามเจนุกมา คนที่ติดตามเจนุกมา เขารู้ว่าเจไม่ลงแนวทางให้ที่หน้าเพจเจเห็นแล้วค่ะมาพร้อมแล้วนะ มาเจจะพูดครั้งเดียวนะใครไม่ทันคือไม่ทันนะ พูดครั้งเดียวพูดหนึ่งครั้งและเตรียมฟังให้ดี เจจะพูดครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้ายไม่พูดซ้ำ เพราะนั่นคือเลข3ตัว เตรียมกระดาษเตรียมหูเตรียมความจำให้ดีว่าเจนุกพูดเลขอะไรเจนุกพูดแล้วนะคะไม่มีการพูดซ้ำรอบสองนะถือว่าบอกกันแล้ว ฟังนะคะ 1,200 คนเตรียมฟังค่ะ เตรียมฟังค่ะฟังนะไม่มีการมาบอกเจ๊ขออีกรอบนึงเจ๊ขออีกรอบนึงเจ๊ขออีกรอบนึงไม่มีนะ เจ๊พูดครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายแล้วเตรียมจด 6 8 5สวยมากชอบมาก โคตรชอบ เจ๊ว่างวดนี้6กับ5มา เป็นตัวเด่นนะ ตัวเด่น เจ๊ว่างวดนี้ตัวเด่น6กับ5มาล้าน%ไม่6ก็5ไม่5ก็6ล้าน%เจ๊ใช้คำว่าล้าน%ไม่เคยพูดคำว่าล้าน%เลย ไม่6ก็5แหละ แต่ว่าไม่อาจจะไม่มาแบบเลขพี่น้องหรือเปล่าแต่เจ๊คิดว่าอันนี้คือเป็นตัวเด่นนะ เลข6กับเลข5เนี่ยมาแน่นอนเผลอๆเลข6มาแบบ มาเจ๊ว่า6ทุกคนฝากกดติดตามเพจเจ๊ด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยมันเพิ่งมาขึ้นคนดู เพิ่งขึ้นคนดูเนี่ย ใครชอบ6ตาม6ใครชอบ5ตาม5ใครชอบ6ตาม6ใครชอบ5ตาม5จ้ะ โอเคนะ เงียบใครได้เลขเราเงียบไว้ เดี๋ยววันนี้เจนุกจะลงเต็มใบให้ในกลุ่ม VIP ใครไม่อยู่ในกลุ่ม VIP ของเจไม่ได้ค่ะทุกคนอย่าพิมพ์ ใครเงียบแล้วใครได้เลขแล้วเงียบไว้ ไม่ต้องพิมพ์เลขมา ไม่ต้องพิมพ์เลขมาใครได้แล้วใครได้เลขแล้วใครได้เลข3ตัวแล้วเงียบไว้ไม่ต้องพิมพ์เลขมา รู้เรื่องนะ ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องบอกเก็บไว้คนเดียว บอกแล้วเดี๋ยวเคลื่อนรู้เรื่องเปล่า อย่าบอกใครเยอะเก็บไว้ตามคนเดียวพอสังเกตดิพอเราบอกทุกคนน่ะหลุดเคยเป็นปะ พอตามเองอ่ะ ไม่ตามเองมาแต่พอเราบอกเครือสาคณาญาติมึง มาสังเกตดิเคยเป็นปะเคยเป็นไหม เก็บไว้ถ้าจะโดนก็โดนเองไม่ต้องแบ่งเพื่อน ถ้าจะโดนแดกก็โดนแดก แต่ถ้าปังปังเองจบทุกคนไม่ต้องพิมพ์ ไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขขึ้นมาไม่ต้องบอกใครใครได้เลขแล้วรู้เลขแล้วเก็บไว้ตามคนเดียวรู้เรื่องนะไม่ต้องบอกใครถ้าเลขไม่เข้าเราก็โดนแดกคนเดียวจบคิดอะไรเยอะแยะเขาจะไม่ต้องมาสาปแช่งเรา ง่ายๆเข้าก็เข้าด้วยกันหลุดก็หลุดด้วยกันทุกคนแฟร์ๆคิดอะไรเยอะแยะเสี่ยงโชคอ่ะ มันเป็นการเสี่ยงโชค มันไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรแต่ไม่ต้องไปบอกใครเยอะแยะบางทีดวงเราไอ้ ดวงทุกคนน่ะ เห็นเจ้นุกแค่คนเดียวไง ต้องให้เขามาดูเจ้นุกเองนึกออกปะไม่ต้องไปบอกใครสังเกตดิเวลาที่สมมติ ทุกคนเคยเป็นป่ะอันนี้คือหมายถึงทุกคนนะหมายถึงทุกคนนะทุกคนเคยเป็นป่ะเวลาแบบ เราฝันเราไปวัดนั่นวัดนี่เราไปได้เลขมาปุ๊บเราตามเองเราถูกแล้วพอเราไปบอกคนอื่นปุ๊บเลขหลุด นึกออกปะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้เราไง ถ้าคนนั้นเขาอยากมีโชคเขาต้องแสวงหาโชค ไม่ใช่รอให้โชคมาหาทุกคนนึกออกไหมอย่างเช่นที่ทุกคนดูไลฟ์สดเจ้นุก นั่นแปลว่าทุกคน เอ็นดูเจ้นุกหรือรักหรือศรัทธาอันนี้เจไม่รู้นะเจไม่ได้อาจารย์ เจไม่รู้นะคะ อันนี้ทุกคนเจ้นุก พูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจเนาะ จะเป็นประมาณแบบ ถ้าแบบเอาแบบนี้หลุดก็หลุดด้วยกันเข้าด้วยกันถ้าวันนี้เลขเจไม่มาก็หลุดด้วยกันจบถ้ามาก็ได้ด้วยกันเฮงด้วยกันรับทรัพย์ด้วยกันรับโชคด้วยกันจบคิดง่ายๆทุกคนไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ โอ้โหเราเลื่อนนักสู้ติดตามไลฟ์สดมากี่ปีแล้ว2 ปีกว่าๆแหละ เนาะแล้วแต่ดวงใครดวงมันแต่ไม่ต้องบอกใครหรอก <coughs> ไม่ต้องมาพิมพ์เลข เราเห็นเรารู้เลขแล้วก็ตามเองจบไม่ต้องไปบอกใครเยอะแยะเราบอกเขาพอเราบอกแล้วเขาไม่ถูกเขาก็มาด่าคุณ ตามเองเล่นเอง จบเนาะง่ายๆไม่ต้องอะไรเยอะแยะทุกคนโอเคนะ